ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และการดูดวงนี้ผมดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีแอดมิน ไม่มีผู้ช่วย และไม่มีลูกศิษย์ใดๆ ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อทักทายหาใครก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการขอผลประโยชน์ ไม่มีการชวนทำบุญใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดระวังผู้แอบอ้างนะ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆ มากมายวิธีเอาตัวรอดคือ อย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าเชื่อใครง่ายๆ และอย่าโอนเงินให้ใครคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับ โอเค มาเข้าเรื่องดูดวงกันเลยนะ วันนี้เราก็จะมาเสี่ยงทายไพ่ทาโร่กันเช่นเคยในหัวข้อเบาๆ สบายๆ ดูเพลินๆ ไม่มีพิษภัยเช่นเคยนะครับ ในหัวข้อที่ว่าข่าวดีสุดๆ ที่จะเกิดกับคุณแบบฉับพลันทันใจเร็วๆนี้ น่าสนใจนะครับ ช่วงเวลานี้นะ เป็นช่วงเวลาที่ดีของการทำใจให้สบายมารับพลังงานดีๆ กันนะครับ ข่าวดีแบบฉับพลันทันใจที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ทำใจสบายๆนะครับ การทำนายของผมอ้างอิงเนื้อหาและแนวทางการทำนายตามหลักทาโร่สากลนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะ แล้วก็ทุกคำทำนายนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาดูกันเลยนะ ข่าวดีแบบปุบปับฉับพลันทันใจที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้จะเป็นอะไรได้บ้างไพ่ใบแรกของคุณวันนี้คือ โอ้โห Temperance ใบแรกมาก็เป็นการ balance ชีวิตเลย การบริหารจัดการสิ่งต่างๆ ให้เข้าที่เข้าทางอยู่กับร่องกับรอย อะไรที่มากไปน้อยไปขอให้บริหารจัดการให้มันกลับมาอยู่ในจุดที่พอดีพอดี ไม่มากไปไม่น้อยไป ยึดทางสายกลางเป็นหลักแล้วชีวิตคุณจะสุขสบายนะครับประมาณนี้คุณอาจจะทำงานหนักเกินไป มีภาระต้องแบกมากเกินไป หรือไปรับผิดชอบเรื่องของคนอื่นมากเกินไป บางทีนะ ทบทวนดูดีๆนะ ขออนุญาตแนะนำนะ ธุระบางอย่างภารกิจบางอย่างที่เป็นธุระของคนอื่น อะไรไม่จำเป็นปล่อยผ่านบ้างก็ได้ เพราะบางทีเราไปแบกรับภาระของคนอื่น แล้วชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้นแถมเหนื่อยมากอีกต่างหากนะครับ ลองดูนะ ลองดูนะครับ แล้วก็ ไม่ได้แนะนำให้ใจดำนะ แต่บางอย่างมันก็เยอะเกินไปอะเรื่องของคนอื่นอะที่เขามาพึ่งพิงเราอะ ช่วยได้ก็ช่วย ถ้าเกินกำลังก็ปฏิเสธไปบ้างก็ได้ ผมว่าคุณปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็นเลยเหนื่อยมากถูกไหมล่ะ แล้วก็6เหรียญพูดไม่ทันขาดคำเลย คุณเกิดมาเป็นผู้ให้จริงๆ คุณปฏิเสธคนไม่เก่ง ปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็นที่ผ่านมาจึงเหนื่อยมาก เหนื่อยเพราะธุระคนอื่น ธุระตัวเองไม่เท่าไหร่ แต่ธุระคนอื่นนี่โอ้โห หนักหนาสาหัส ปล่อยวางเท่าที่ทำได้นะครับ ช่วยเหลือผู้คนเท่าที่ทำได้ การทำบุญเป็นสิ่งดี แต่ขอให้ทำให้ถูกที่ถูกคนถูกเวลา แล้วคุณจะมีความเจริญก้าวหน้า ถ้าคุณคิดว่าการช่วยเหลือคนมันหนักหนาเกินไปแล้วลองปล่อยวาง แล้วไปทำบุญกับบางสิ่งบางอย่างที่จับต้องได้ยกตัวอย่างเช่น การทำบุญกับสัตว์พเนจรสัตว์จรผู้ยากไร้หรือโรงพยาบาลต่างๆ การบริจาคให้โรงพยาบาลต่างๆ ตามกำลังแบบนี้สามารถช่วยเหลือผู้คนได้มากมาย โดยที่เราไม่ต้องไปออกแรงเองนะครับ บางทีนะเราสนับสนุนโรงพยาบาลต่างๆ แบบนี้ก็เป็นการได้ช่วยเหลือผู้คนเช่นกันประมาณนี้ ยิ่งให้ยิ่งได้ในทางที่ถูกต้องและตามกำลังนะ ย้ำว่าให้ตามกำลัง ถ้าเกินกำลังมันก็ไม่ดีนะครับ อะไรที่มากเกินไปน้อยเกินไปย่อมไม่ดีทั้งนั้น ยึดทางสายกลางเข้าไว้ คุณเป็นคนชอบทำบุญ ผมรู้จากพลังงานหน้าไพ่ คุณชอบทำบุญ คุณเป็นคนจิตใจดี และบางท่านเป็นสายมู ขอให้ยึดมั่นในความถูกต้องทำความดีต่อไปได้ดีแน่นอน แล้วข่าวดีใด ๆ ที่จะเกิดแบบฉับพลันทันใจ ทำดีได้ดีทำบุญได้ดีแน่นอน เชื่อมั่นอย่างนั้นตามหน้าไพ่แล้วก็ นี่ไงล่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นชัดๆ อย่างเป็นรูปธรรมจับต้องได้คือ คุณจะมีชีวิตที่อิ่มหนำสำราญอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเคยบอกว่าคุณเคยลำบากมาก่อน นับจากนี้ไปคุณจะลืมตาอ้าปากได้แก้ปัญหาได้มีทางออกมีทางสว่าง แต่ถ้าคุณบอกว่าโอ้ยฉันสบายดีอยู่แล้วไม่ได้ลำบากอะไร นั่นแปลว่าคุณจะสุขสบายยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความสัมพันธ์เรื่องส่วนตัวใดๆก็แล้ว แต่ทรัพย์ทางโลกทรัพย์ทางธรรมคุณจะมีมากขึ้น ทรัพย์ทางโลกทรัพย์ทางธรรมมาคู่กันเลย ทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสีย ยิ่งทำบุญยิ่งดี ยิ่งทำจิตใจให้เป็นกุศลยิ่งดี ยิ่งจิตสงบยิ่งดีประมาณนี้ ปฏิบัติธรรมขึ้นด้วยนะ ยิ่งทำยิ่งดีนะครับ ลองดูนะ ประมาณนี้ ใครทำอยู่แล้วผมอนุโมทนาด้วยนะ ขอให้เจริญเจริญนะครับ โอเคไปกันต่อนะ ข่าวดีแบบปุบปับฉับพลันทันใจที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ โอ้โหหกดาบ Six of Swords คุณไม่ต้องกลัวไพ่ดาบใบนี้ ไพ่ดาบใบอื่นอาจจะเป็นอุปสรรคแต่ 6 ดาบคือระยะห่างทางไกลข่าวดีทางไกล การเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลตามภาพเลยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่สื่อสารตรงๆตามภาพและตำราสากลว่าไว้ว่า เมื่อ 6 ดาบปรากฏออกมาแบบนี้คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีจากทางไกล คนทางไกลจะมาหา หรือคุณเองที่มีโอกาสจะเดินทางไกลไปหาใครสักคน เพื่อให้เกิดความยินดีร่วมกัน แม้แต่การลงเรือลำเดียวกันกับใครสักคนการสร้างครอบครัวใหม่การมีคู่หู มี buddy ใหม่เพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่แม้แต่คนรักคนใหม่อะไรแบบนี้นะครับ ได้ทั้งนั้น แม้แต่คนที่มีครอบครัวมีคู่แล้ว คุณลงเรือลำเดียวกันกับคนคนนี้อยู่แปลว่าชีวิตคุณกับคู่ครองของคุณจะดำเนินไปอย่างสวยงาม ก้าวหน้าไปด้วยกันอย่างแน่นอน และทำนายเพิ่มได้อีกอย่างว่า การเดินทางให้โชคด้วยนะ ถ้าใครอยู่เฉยๆอยู่นิ่งมานานลองออกเดินทางบ้าง บางทีคุณอาจจะเจอสิ่งดีๆ ระหว่างทางก็เป็นไปได้โอเค ไปกันต่อนะครับ ไม่ธรรมดา ดวงดีวันนี้เชื่อมั่นว่าดี ถึงผมจะไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆ แต่ผมก็พอจะมีเซนส์เล็กน้อยว่าหน้าไพ่ทรงนี้ดีแน่นอนมาดูกันต่อสิ ว่าใบถัดไปจะเป็นอะไร ความโชคดีปุบปับฉับพลันที่จะเกิดกับคุณ โอ้โห ห้าไม้เท้า Five of Wands อย่างที่กล่าวไปแล้วเลยนะ ภาระของคนอื่นวางได้วางเลย เพราะตอนนี้มันจะมีปัญหาทำนองที่ว่ามากคนมากความ อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงอย่าเข้าไปแตะอย่าเข้าไปแตะต้องนะครับ เลี่ยงได้เลี่ยงเลย เพราะคุณมีโอกาสที่จะเดือดร้อนจากปัญหาของคนอื่น ย้ำเลยว่าปัญหาของคนอื่น คุณอยู่ของคุณดีๆ แต่คนอื่นจะสร้างปัญหาให้มากคนมากความเลี่ยงได้เลี่ยงนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ คนเราชีวิตเราเลือกได้ ใครเขาตีกันเราอย่าเข้าไปยุ่ง แค่นี้เอาง่ายๆใครเขาตีกันอย่าเข้าไปยุ่ง แล้วก็ <laughs> นี่ เอาเวลามาพัฒนาตัวเองดีกว่า ใครเขาตีกันอย่าเข้าไปยุ่ง เอาเวลามาพัฒนาตัวเอง ราชินีเหรียญปรากฏออกมาแล้ว บ่งบอกชัดเจนว่าคุณมีดวงมหาเศรษฐีคำว่าดวงมหาเศรษฐีไม่ได้แปลว่าเสี่ยงทายใบนี้ปุ๊บแล้วจะรวยปั๊บไม่ใช่นะ อันนั้นมันก็เวอร์เกินจริง เราทำนายกันอย่างมีสติไม่งมงายว่าใบนี้เป็นตัวแทนของดวงคนที่ทำมาค้าขึ้นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่ก็แล้ว แต่คนที่ค้าขายจะขายดิบขายดีมีลูกค้ามากขึ้น คนทำงานอิสระคุณจะได้รับการว่าจ้างมากขึ้น คนทำงานประจำจะมีการเติบโตหรือผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนแบบนี้ นี่คือความหมายของไพ่ราชินีเหรียญนะครับ หมายความว่าคุณจะมีการเจริญเติบโตโดยลำดับ และมีโอกาสเติบโตถึงขั้นสูงสุดในชีวิตเท่าที่จะเป็นไปได้ตามวาสนาของแต่ละท่านตามแรงบุญที่สะสมไว้นะครับ ไม่ใช่หยิบได้ใบนี้ปุ๊บรวยปั๊บไม่ใช่นะ เราดูดวงอย่างมีสติไม่งมงายนะครับ แต่ขอให้เป็นกำลังใจที่ดีกันแล้วกัน เป็นกำลังใจที่ดีว่าถ้าฉันทำดีฉันได้ดีแน่นอนท่องไว้แค่นี้พอ ประมาณนี้นะคุณสุภาพสตรีใบนี้คุณมีโอกาสร่ำรวยมีโอกาสได้ยกระดับฐานะ คุณสุภาพบุรุษคุณมีโอกาสมีดวงนารีอุปถัมภ์ คบหาเกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีแล้วจะมีโชคดีอ้าวประมาณนี้เลยนะโอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็ พลังงานดีงามวันนี้ ขอให้เชื่อมั่นว่าดวงคุณกำลังดีกำลังจะมีสิ่งดีงามเข้ามาอย่างปุบปับฉับพลันทันใจอย่าท้อถอยอย่าท้อแท้และอย่าไปแตะต้องเรื่องคนอื่นนะ คุณมีโอกาสที่จะเจอปัญหาจากคนอื่นมากคนมากความ ระลึกไว้เลยเลี่ยงได้เลี่ยงพัฒนาตัวเองดีกว่าแล้วก็ The Star เอ้ย สุดยอด มีเมื่อกี้ราชินีเหรียญ The Star ไม่ใช่แค่ร่ำรวยไม่ใช่แค่ลื่นคล่องทางการเงินการงานคุณมีโอกาสมีชื่อเสียง The Star ออกมาขนาดนี้พร้อมราชินีเหรียญเก่งสวยและรวยมากถ้าคุณผู้ชายก็หล่อเท่มีความพร้อมมีความ perfect อะไรแบบนี้ดูได้หมดไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับ The Star ออกมาความหมายแรกชัดๆเลยคือคุณมีโอกาสเป็นที่รู้จักมากขึ้นมีโอกาสเติบโตในสายงานของคุณชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนสถานะอย่างไรคุณเติบโตแน่นอนแล้วยิ่งยุคสมัยนี้นะมันง่ายมันเอื้อต่อการเจริญเติบโตนะ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมายเทคโนโลยีทันสมัยใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุณมีความสามารถใดๆ คุณเผยแพร่ออกไปให้กว้างขวางเป็นที่รู้จักเลย แล้วคุณจะเป็นที่ยอมรับผู้คนจะให้การยอมรับคุณ ยิ่งคุณมีคุณสมบัติหลากหลายที่ดีงามในตัวคุณเองนะ ผู้คนได้พบเห็นคุณได้ตามสื่อต่างๆ ที่คุณเผยแพร่ออกไป จะมีคนเข้าหาคุณมากมายนะ มีคนอยากมาจ้างงานคุณอยากเป็นเพื่อนคุณอยากมาให้สิ่งดีงามกับคุณอะไรแบบนี้ โอ้โห The Star นี่ไม่ธรรมดา สามารถมีชื่อเสียงได้ด้วย ไม่ว่าคุณจะทำงานสาขาวิชาใดก็แล้ว แต่ไม่จำกัดเฉพาะดารานักแสดงนักร้องศิลปินดารานะ อาชีพใดก็มีชื่อเสียงได้ ถ้าคุณแจ๋วจริงในสาขาวิชาของคุณ ดังได้โด่งดังได้ แล้วพอมีชื่อเสียงเงินทองตามมาตอนนี้ความสุขความเจริญมาโอ้โหรับกันไม่ทันเลยเอาคอยดูนับตังค์ไม่ทันเลยอ้าวคอยดู และอีกความหมายหนึ่งของ The Star ก็คือนอกจากมีชื่อเสียงแล้ว ถ้าเคยมีปัญหาใด ๆ ถ้าเคยมีปัญหาใด ๆ จะมีการได้รับการเยียวยาแก้ไขอย่างถูกวิธีถูกที่ถูกทาง ประมาณนี้ โอเค ไปกันต่อนะครับ ยินดีด้วยจริง ๆ ความโชคดีข่าวดีสุดๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างฉับพลันทันใจเร็วๆนี้ การงานการเงินเด่น จะมีความสัมพันธ์ดีๆด้วยไหมมาดูกัน สาธุกราบพี่ไพ่รู้ใจเรามากๆ ไม่ธรรมดา The Sun ออกมาแล้ววันนี้ The Sun ไม่ได้ออกบ่อยๆ ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากลปรากฏออกมาแล้ว โอ้ รับไว้เลยผมรับด้วย The Sun ออกมาหายห่วงแล้ว ไม่ว่าไพ่แวดล้อมจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าชีวิตจริงของคุณตอนนี้จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ เมื่อเสี่ยงทายได้ The Sun ทำนายตามตำราสากลตรงๆเลยว่าโชคดีอย่างที่สุดมาแล้ว ไม่มีอะไรดีกว่าใบนี้แล้วครับนะในไพ่ทาโร่สากลแบบ original ดั้งเดิมนะ The Sun นี่คือดีที่สุดแล้วหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าคิดอ่านการใดมีโอกาสประสบความสำเร็จดังใจฝันดังประสงค์เลย เรียกว่าถ้าคุณไม่วอกแวกหวั่นไหวไปกับคำวิพากษ์วิจารณ์หรือกระแสสังคมใดๆ ตั้งอกตั้งใจทำคุณงามความดีไปตามความเชื่อความศรัทธาของคุณ คุณมีโอกาสเจริญก้าวหน้า แม้แต่เอาจริงๆนะใบนี้นะ ดวงดีขนาดนี้บางทีคุณทำงานหรือใช้ชีวิตไปตามปกติ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาเสนอให้คุณถึงที่ โดยที่แทบไม่ต้องไปดิ้นรนไขว่คว้าเลย บางคนที่ผ่านมาเวลาช่วงดวงไม่ค่อยดี คุณอาจจะต้องไขว่คว้าเหนื่อยยากมากมาย แต่พอดวงดีแล้วเนี่ย โอกาสดีๆเข้ามาเอง แต่โอกาสดีๆเข้ามาเองก็ไม่ได้แปลว่าให้นั่งนั่งนอนนอนรอไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิดนะโอกาสดีๆเข้ามาเราก็ต้องออกไปค้นหาด้วยนะคนละครึ่งทาง โอกาสดีๆเข้ามาเองส่วนหนึ่งออกไปหาโอกาสด้วยตัวเองส่วนหนึ่ง balance ทุกอย่าง ย้ำว่า balance ทุกอย่างวันนี้ keyword อยู่ที่ใบแรกนะครับ Temperance balance ทุกอย่างดวงดีแล้วสิ่งดีๆกำลังเกิด อยู่ที่เหลือจะอยู่ที่การปฏิบัติของคุณว่าคุณจะใช้ชีวิต ได้อย่างสมดุลแค่ไหน จัดการ balance ในชีวิตได้มากน้อยเพียงใดประมาณนี้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ขอให้เชื่อมั่นในพลังงาน The Sun สิ่งดีงามกำลังมานะ สิ่งดีงามกำลังมา บางท่านกำลังจะโชคดี หรือบางท่านโชคดีแล้วด้วยซ้ำขณะที่ดูคลิปนี้ เพราะคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุดูได้ทุกเมื่อนะครับนะ และที่สำคัญดูให้ตลอดอย่ากดข้ามนะ เพราะไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อแบบนี้ ถ้าใครกดข้ามไปเลยเสียดายแย่เลย The Sun มาแล้วเนี่ยนะครับ โอเคไปกันต่อเลยนะ ยินดีด้วยมากๆ ข่าวดีแบบปุบปับฉับพลันทันใจที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ไม่ธรรมดา เราในฐานะผู้เปิดไพ่ก็ยินดีกับคุณด้วย โอ้โห ชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เมื่อกี้ The Sun ตามด้วย 8 ไม้เท้า Eight of Wands ตำราสากลว่าไว้ชัดเจนเมื่อ 8 ไม้เท้าปรากฏออกมานะ ความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นอย่างแน่นอนพุ่งทะยานไปข้างหน้าตามภาพไม้เท้าที่พุ่งไปการก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการงาน หรือเรื่องใดๆก็ตามที่คุณคาดหวังอยู่ เพราะวันนี้ยังคงมี The Sun ประกบนะ ย้ำเลยว่าเมื่อ The Sun ออกมาครอบคลุมทุกอย่างใบอื่นๆล้วนดี ไม่ว่าจะเคยมีปัญหาปัญหาจะได้รับการแก้ไข ถ้าสุขสบายดีอยู่แล้วแปลว่าจะสุขสบายยิ่งขึ้น 8 ไม้เท้าก้าวหน้าแน่นอน ตั้งใจทำงานตั้งใจทำมาหากินขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นแน่นอนโอเค มาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ ยินดีด้วยจริงๆ ข่าวดีแบบปุบปับฉับพลันทันใจที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ มีโอกาสสูงมากที่คุณจะเติบโตในทั้งทางโลกและทางธรรมทางจิตวิญญาณครบเครื่อง พูดไม่ทันขาดคำ มีอัศวินเหรียญเข้ามา วันนี้มี The Sun ครอบคลุมไว้แล้ว ยังได้อัศวินเหรียญอีก นั่นหมายความว่าชีวิตคุณมีโอกาสเจอกัลยาณมิตรดีๆ ที่จะมาเอื้อประโยชน์ต่างๆ ให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอัศวินเหรียญนี่คือการเงินหรือการงานหรือความก้าวหน้าใด ๆ ที่จะมีคนมามอบโอกาสดีๆ ให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ ย้ำเลยว่าคุณไม่ต้องร้องขอ แค่คุณใช้ชีวิตตามปกติทำคุณงามความดี เดี๋ยวสิ่งดีๆมาเองนะ โชคลาภก็จะมีมาเรื่อยๆ แบบนี้ และมีโอกาสเจอกัลยาณมิตรสายเปย์กัลยาณมิตรสายเปย์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณนะ แต่หมายความว่าเขาอาจจะมีโอกาสให้การสนับสนุนคุณด้านการเงิน หรือด้านใดก็แล้วแต่บางทีบางท่านคนค้าคนขายคนทำสื่อคนทำงานใด ๆ มีโอกาสได้สปอนเซอร์ขาดเหลืออะไรอาจจะมีคนเข้ามาสนับสนุนแบบนี้นะครับ ได้เลยนะ ดีงามโอเคไปกันต่อนะครับ แล้วก็ ข่าวดีจริง ๆ วันนี้ แค่ The Sun มานี่ก็ยิ้มได้แล้ว ครอบคลุมทุกเนื้อหาทุกบริบท แล้วก็ โอ้โห7เหรียญ Seven of Pentacles ใบนี้ก็ความก้าวหน้าชัดเจนมากตำราสากลว่าไว้เมื่อ7เหรียญปรากฏทุกอย่างกำลังเติบโตนะครับกำลังเติบโตด้วยดีเหมือนกับการปลูกต้นไม้ตามภาพนี้เลย เหรียญที่งอกเงยงอกงามราวกับการปลูกต้นไม้แปลว่าคุณจะเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเติบโตอาจบางท่านอาจจะช้าๆแต่ว่ามั่นคงเป็นไปได้ บางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยอยากโตไวๆได้ไหมอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ความขยันนะครับดวงดีแล้วที่เหลือคือความขยันล้วนๆเลยนะ7เหรียญนี่ยังตีความได้อีกอย่างหนึ่งได้ด้วยว่าท่านที่ต้องการทำธุรกิจส่วนตัวอยากเปิดกิจการส่วนตัวสามารถลงมือทำได้เลยไม่ต้องรอให้พร้อมไปกว่านี้นะถ้ามัวแต่รอความพร้อม 100% คุณจะไม่ได้เริ่มเสียทีนะพร้อมแค่ไหนทำแค่นั้นลงมือเริ่มจากเล็กไปใหญ่เริ่มจากน้อยไปมากค่อยๆเติบโตได้เลยไม่ต้องรีรอคุณมีความสามารถคุณมีปัจจัยมากเพียงพออยู่ในมือตอนนี้ทำตามกำลังทำเท่าที่ไหว เจริญก้าวหน้าแน่นอนมาแล้วและถ้าตีความด้านความสัมพันธ์ใบนี้นะยังตีความได้ด้วยว่าความสัมพันธ์ของคุณในสถานะใดๆก็แล้วแต่กำลังเติบโตนี่ใครกำลังปลูกต้นรักอยู่มีโอกาสมีลุ้นนะครับดวงดีนะมีโอกาสสมหวังนะครับโอเคไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆและยังคงต้องขออนุญาตย้ำอีกทีว่าอย่าลืม The Sun เมื่อกี้ The Sun ครอบคลุมทุกอย่างไว้แล้ววันนี้ ไม่ว่าใบอื่นจะมีอะไรออกมาล้วนดี ยิ่งดีเป็น 2-3 เท่าเลยนะครับ โชคดีทวีคูณเลยโอ้โหราชาไม้เท้า King of Wands มีโอกาสเจอผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาให้การสนับสนุนคุณจะได้แบ็คดีได้ผู้สนับสนุนดีหรืออย่างน้อยที่สุดคนแวดล้อมของคุณจะให้การสนับสนุนคุณแม้แต่คนที่ไม่ได้สนับสนุนคุณเขาก็จะไม่ขัดขวางคุณเรียกว่าอุปสรรคใดๆแทบจะไม่มีเลยในการใช้ชีวิตอุปสรรคเดียวที่ต้องเตือนตรงๆให้ระวังคือความกังวลใจ ความกังวลใจความคิดกังวลล่วงหน้าในสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดนะครับไม่มีสิ่งใดทำร้ายคุณได้นอกจากความคิดของคุณเองนอกนั้นทางสะดวกผู้คนสนับสนุนดวงดีฟ้าเปิดมากๆลุยเลยนะโอเคไปกันต่อ พลังงานดีมากวันนี้ ดวงดีแล้วทุกอย่างดีหมดระวังความกังวลเรื่องเดียวแล้วก็Wheel of Fortune สุดยอดสาธุรับด้วยคนอีกแล้ว ไม่บ่อยที่ Wheel of Fortune กับ The Sun จะออกมาไพ่ Major 2ใบนี้เมื่อออกคู่กันทำนายตามตำราสากลว่า โชคดีสุดๆดวงดีขาขึ้นสุดๆเรียกว่าดีกว่านี้นะเวลานี้ไม่มีอีกแล้วอยากทำอะไรรีบทำเลยมี plan ใดโปรเจกต์ใดลงมือทำได้เลยมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสได้รับการสนับสนุนมีโอกาสเติบโตอย่าช้านะครับโอกาสดีๆไม่ได้มาบ่อยๆบางทีโอกาสดีๆถ้าไม่รีบคว้าไว้ปล่อยให้หลุดมือไปมันน่าเสียดายนะจังหวะคนเรามีทั้งขึ้นมีทั้งลงแต่ช่วงนี้ขาขึ้นแน่นอนหยิบจับอะไรคิดอ่านการใดสำเร็จแน่นอนและย้ำเลยว่าดวงดีไม่ได้แปลว่านั่งเฉยๆแล้วจะได้ดีดวงดีแปลว่าโอกาสดีฟ้าเปิดรีบขยันขันแข็งเลยการเสี่ยงทายได้ไพ่โชคดีที่เหลือจะได้ดีแค่ไหนอยู่ที่การปฏิบัติของคุณแล้วนะครับทำมากได้มากนะโอเคไปกันต่อลุ้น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 พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห The Magician เฮ้ย ไม่ธรรมดาวันนี้ ไพ่ major ที่ดีงามตามความเชื่อตามตำรา3ใบ The Sun Wheel of Fortune Magician ออกมาพร้อมกัน โอ้โห มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อราวปาฏิหาริย์ The Magician ไพ่นักมายากลไพ่หมอดูไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ปาฏิหาริย์ออกมาตามความเชื่อตามตำราสากลว่าไว้เมื่อใด Magician ปรากฏ คุณจะได้รับสิ่งดีเกินคาดราวปาฏิหาริย์ตามหน้าไพ่คุณเห็นคนนี้ไหม Magician ที่เขาชูมือขึ้นแบบนี้ตามตำราว่าไว้เขากำลังขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือร่ายเวทมนต์คาถาบางประการที่จะนำเอาความสุขความเจริญมาให้รับไว้เลยนะครับผมรับด้วยคนโอ้โห ไม่ธรรมดาขออีกสัก2ใบสรุปสวยๆเลยวันนี้ สวยตั้งแต่ The Sun แล้ว แต่เรามาดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรเราเพิ่มเติมไหม ราชาเหรียญเอ้ยปาฏิหาริย์มีจริงคุณครับเอาแล้วโอ้ราชาเหรียญ King of Pentacles เมื่อกี้มีราชินีเหรียญเดี๋ยวนี้ วันนี้มีทั้งราชาเหรียญราชินีเหรียญออกมาคู่กันนอกจากเรื่องการงานการเงินเรื่องส่วนตัวแล้วคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จเรื่องความรักความสัมพันธ์และคู่ครองด้วยนะ เรียกว่าจะได้เจอคู่ดีคู่มั่นคงมั่งคั่งมีโอกาสที่จะได้คู่รักที่สมฐานะสมหน้าสมตาคบหากันแล้วพากันเจริญรุ่งเรืองพาไปร่ำรวยแบบนี้โอ้โหราชาเหรียญราชินีเหรียญคู่กัน สุดยอดรับไว้เลยขออีกหนึ่งใบส่งท้ายสวยๆไพ่อยากบอกอะไรเราเพิ่มเติมหรือไม่วันนี้ ดีมากๆไม่ได้ออกกันอย่างนี้บ่อยๆนะครับ ไพ่วันนี้ทรงดีมากแล้วก็ สองถ้วย <laughs> สาธุผมรับด้วยคน ดีกว่านี้วันนี้ไม่มีอีกแล้ว ไพ่ major ทั้งหลายที่ดีงาม Wheel of Fortune Magician The Sun นะย้ำ The Sun อีกรอบขออนุญาตเถอะแล้วก็โอ้โหราชินีเหรียญราชาเหรียญไพ่คู่ขนาดนี้แล้วยังการันตีด้วย2ถ้วยไพ่เนื้อคู่ ไพ่เนื้อคู่ คุณได้คู่แน่นอนใครที่เหงามานานโสดมานานคุณมีโอกาสได้คนถูกใจได้คู่ถูกใจคนที่มีคู่แล้วจะมีความสุขยิ่งขึ้นหรือทำนายอีกอย่างสำหรับคนที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องคู่ครองสองถ้วยนี้คือกัลยาณมิตรที่จะมาสนับสนุนส่งเสริมให้ชีวิตเติบโตไปด้วยกันอย่างมั่นคงถาวรยั่งยืนนานตลอดชีวิตนะครับรับไว้เลยพลังงานดีๆแบบนี้ผมรับด้วยคนโอเคครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ